สามนาทีการก้อนเดียวไม่ยากครับไม่ยากเลยสำหรับผมคือไม่ยากเลย สวย โคเต้จอนี่โคเต้ เอ๊ะสวยไล่เลยไล่เลย เฮ้ยสวยห้องนี้ดีห้องนี้ดี ไม่ดีอ่ะไม่ดีเลย อ้าวดีเลย <laughs> เปลืองใจกันครับอันนี้เล่นเปลืองใจกันมาก อืมอ่าโทษทีพี่เล็งด้านซ้ายไว้นะนะสวยแองเจิลเจอรี่ก่อนอยู่แล้วครับ เพราะถ้าไม่งั้นเขาจะ อุ้ยโอ้โหคิงเจอรี่เล่นดีว่ะผมตั้งใจที่จะไอ้นี่เลยครับเขาเรียกว่าอะไร โอเคไม่เป็นไร ผมตั้งใจเมื่อกี้ผมตั้งใจโอ้ยโคตรสวยเลยสวยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ เกือบไปเกือบไปเกือบไปสวย ชิบหายแล้วแมวมันตามมาเฮ้ยแมวไม่รู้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 สวย ฮึบอย่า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  <laughs> สวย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  สวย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 
Please don't hurt me, little mouse.
เยี่ยม Pro player ดูจากการออกจากห้องมาปั๊บนี่บอกเลยให้ออกห้องนี้เจอแมวก็ทำบุญแล้วนะ ทำบุญเยอะๆครับใครออกห้องใครออกด่านนี้แล้วเจอแมวก็ทำบุญเยอะๆ
Cat is on site.
Bye, have a great time.
ทำลายกำแพงแบบ pro player สองหนึ่งศูนย์ เออโอ้โห pro player pro player pro player <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เนี่ยเนี่ยตัน
The cat is on site.
สวยพี่ไม่อยากเป็นละกัปตันทีมพี่ขอเป็นลูกทีมแล้วกันนะ <laughs> ฮุบอ้า very good สวยสวยสวยเบรฟก่อนมาเบรฟก่อน แมวมา
Retreat!
อันแน่อันแน่ยากยากยากโปไงโปโป โปแตกโปแตก โอม โอ้ โอ้โอ้ของดีของดี เกือบละเกือบละดิ้นกับหลุดละดิ้นกับหลุดละไอ้อาร์ตโอ้โหมันทำอะไรไม่ดูสถานการณ์เลย เออสุดยอดใจกันจะเกาะสินะเยี่ยมเลยน้องรักของพี่ มาพี่เองลิน ชู ปั๊บปั๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โห
A wedge of cheese has been pushed through.
เออได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค อุ้ยไม่ทันอ่ะ อย่าละอย่าละอย่าละ
A mouse has been caught.
โอเค เฮ้ยเอาเร็วเร็วเออเออออกสวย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 เอาดิเอาดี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  ยาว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 นี้ไม่ต้องเล่นหรอกกำพงกำแพงอ่ะนี่เล่นตรงนี้นี่เชื่อพี่นี่นี่นี่ดูดูดูการเล่นนี้ปุ๊บแตกแล้วก็ออกอะจุ๊บอะจุ๊บ โคตรโกงโคตรโกง สวย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคดัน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  โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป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  เอาไอโอมไอโอมมันล้มได้ยังไงเนี่ยไอโอ ม
A mouse has been.
ไป ไป ไอ้แค่พอชมปั๊บพอชมปั๊บน้ำแข็งแม่งเข้าหาเพื่อนเลยโอ้โหดูการวางระเบิดนี้ กูเห็นแล้วเครียดกูเห็นแล้วเครียดกูเห็นแล้วเครียด มาครับได้อยู่ตัดสินใจยิงปืนมาก่อนจังหวะนี้ตั้งยิงหนึ่งตั้งยิงสองตั้งยิงสามโดนทางโรบินฮูดเจอรี่ได้อย่างสวยงามครับแล้วดูเหมือนจะโดนนักฆ่าเป็ดหรือทางนักบีเจอรี่ด้วยครับผม ทางทีมหนูต้องรอซ้อนแล้วครับแล้วดูเหมือนว่าทางทัฟฟี่เองกำลังจะมาช่วยครับน่าจะมีนี่โยนเหรียญมาจังหวะนี้สวยงามจริงครับช่วยเพื่อนไม่ได้อย่างสวยงามสำหรับทางไพเรตเจอรี่ครับ ถึงจะเห็นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับโยนชิปไปจังหวะนี้เกือบโดนครับผมได้อยู่ครับกำแพงสแปมรัวๆเลยครับผ่านไปห้าวินาทีแต่เอิญกำแพงลดไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรวดเร็วจริงครับคิงเจอรี่ทางไพเรตเจอรี่แล้วทางไม่ใช่สิของแอร์ดีทีฟเจอรี่เอาจังหวะนี้ฟองแตกตันสองครับแล้วจังหวะนี้ระเบิดซ้ำไปครับเรียบร้อยน็อก เค โอ ครับสำหรับทางของคิงเจอรี่ได้ดีทีฟเจอรี่ครับถือว่าสวยจริงครับตรงนี้
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ